A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y 和 Z。
จะมีหลายภาษานะคะ มีเสียงเยอะมาก
C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z。
ตัวนิ่มมาก แล้วก็จะมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ แต่ว่ากล่องนี้อาจจะยับหน่อยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากการขนส่งทางไกล
两牵两只爱，两只手，
อันนี้เป็นภาษาจีนค่ะ
两只脚，一个鼻子，一张嘴，一个肚子。看看，听听，摸摸，再闻闻，尝一尝，真好吃。
ก็จะมี
一
เพลง
one、二 two、
สอนนับเลขนะคะ2 two
三 three、
sun three
四 four。
四 four อย่างเงี้ยนะคะ ก็ข้างนี้
形状颜色真有趣，
อันนี้จะมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ
到处都是形状和颜色，红蓝绿圆形三角形正方形。
อันนี้จะเป็นการสอน รูปลักษณะนะคะ
Shapes and colors are fun. <laughs> Shapes and colors are everywhere. Red, blue, green, circle, triangle, square.
ก็ด้านหลัง จะเป็นที่เก็บถ่าน นี่นะคะ ใช้ถ่าน 3A 2 ก้อน ต้องใช้ไขควงไขเอาข้างในนี้นะคะ มีรอยไขควงอยู่แต่มองไม่เห็น นี่เนื้อผ้า น่ารักมากค่ะ เหมาะกับเด็ก ตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปนะคะ